ในหลวงพระราชินี เสด็จพระราชดำเนินสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9:06 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเขตพระนครกรุงเทพมหานคร เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงมณฑลพิธีท้องสนามหลวง นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะคณะกรรมการจัดงานและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุทรงกราบ ต่อจากนั้น เสด็จเข้าพลับพลาพิธีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบทรงศีลประธานสงฆ์ถวายศีล เสร็จแล้วพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ต่อจากนั้นทรงจุดไฟเทียนชนวนพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่มณฑปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุและพระราชทานไปตั้งที่มณฑปณหอคำหลวงอุทยานราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ วัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานีและวัดมหาธาตุวชิรมงคลจังหวัดกระบี่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในโอกาสต่อไปเสร็จแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ทรงลาพระสงฆ์สมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพุทธมามกะทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกทรงทำนุบำรุงศาสนาทั้งปวงโดยทรงเกื้อกูลค้ำจุนพระพุทธศาสนาภายใต้พระบรมโพธิสมภารและเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการอุปถัมภ์กิจการของศาสนาด้วยพระราชหฤทัยอันเข้าใจอย่างลึกซึ้งในความสำคัญของศาสนาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านศาสนานานับการด้วยความเลื่อมใสและพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา กับทรงมีพระราชปณิธานที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองและธำรงไว้อย่างมั่นคงถาวรสืบไป เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 รัฐบาลร่วมกับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐอินเดีย จัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากสาธารณรัฐอินเดีย โดยอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงนิวเดลีซึ่งขุดพบที่เมืองปิปราว่ารัฐอุตตรประเทศเมื่อปี 2439 และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากพุทธวิหารสารจี รัฐมัธยประเทศสาธารณรัฐอินเดียซึ่งเป็นศาสนวัตถุที่มีความสำคัญต่อพุทธศาสนิกชนอินเดียและไทย รวมทั้งยังเป็นโบราณวัตถุที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของสาธารณรัฐอินเดีย มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราว ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเขตพระนครกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 3 มีนาคม 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และความเป็นสิริมงคลแก่ประเทศชาติ ตลอดจนเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างทั้งสองประเทศ นอกจากนี้จะอัญเชิญไปประดิษฐานในส่วนภูมิภาคณหอคำหลวงอุทยานราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 4-8 มีนาคม 2567 วัดมหาวนาราม จังหวัดอุบลราชธานีระหว่างวันที่ 9-13 มีนาคม 2567 และวัดมหาธาตุวชิรมงคลจังหวัดกระบี่ระหว่างวันที่ 14-18 มีนาคม 2567 เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมสักการะด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงพุทธศาสนิกชนจำนวนมาเดินทางมารับเสด็จพระราชดำเนินและร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว นางสวิตต้าประเจริญชาวจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าตนเดินทางมาพร้อมกับคุณแม่พี่สาวและหลานดีใจมากที่ได้มีโอกาสมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวขณะเดินเวียน3 รอบก็อธิษฐานตนเองสุขภาพแข็งแรงและครอบครัวมีความสุขค้าขายเจริญรุ่งเรืองและที่ดีใจมาได้รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีอย่างใกล้ชิดด้วยขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ